ไม่ค่อยชอบกันก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรเวลาไปแบบโซนโซนฝรั่งเพื่อนๆก็จะ ตอบรับบ้างไม่ตอบรับบ้างเบื่อบ้างอะไรเงี้ยแต่ผมรู้สึกว่าถ้าไปโซนฝรั่งก็คงเดี๋ยวไปหาคน เป็นแนวแนวมีความสามารถร้องเพลงทำเทียนทำนู่นทำนี่เนาะเพื่อนๆน่าจะชอบโซนไทยก็ไปเยอะครับผมโซนไทยก็ไปเยอะบางทีผมก็ไปแว็บห้องนู้นห้องนี้แหละกดขอขึ้นไปน้องๆแต่ว่าคือไม่เห็นนะครับเพื่อนๆไม่น่าจะเห็นได้เนื่องจากว่าแบบบางช่องเพื่อนๆก็ไม่เห็นอะไรเงี้ย พอหน้าใกล้ๆมันก็ เหมือนจะโอเคอยู่นะ มีโล่หลงตัวเองมั้ยเนี่ย ท่ามกลางหมู่ดอกไม้มากมาย ฉันได้ ฝนกับลังกา ยิ้มฉันที แล้ววันนี้ก็เป็นประมาณว่า ของผมนี่คือเวลากดนะครับไม่เห็นด้วยนะเพื่อนๆว่า ว่าใครออนบ้างไม่ออนบ้าง แปลกดีบางทีก็ขึ้นว่าคนนี้ออนบางทีก็ขึ้นคนนี้ ไม่ออน อย่าทักผมดิผมร้องไม่จบสักที ผมเกลียดจิ้งจกตัวนี้มากเชื่อไหมมาอยู่ตรงนี้ทุกวันน่ะเพื่อนๆเนี่ยโคตรเกลียดมันเลยไอ้ตัวเนี้ย มันมาอยู่ตรงนี้ทุกวันเลยอ่ะ เนี่ย ผมจำได้เลยตอนนั้นที่ติดกล้องวงจรปิดที่ไอ้บ้านช่วยเสียแล้วคือ จังหวะโจรมาเที่ยวในบ้านใช่ป่ะโจรช้อปปิ้งในบ้านอ่ะจิ้งจกแม่งกวนตีนมากเลยขึ้นมาบังตุบดับตุบดับเนี่ยมันจะอยู่อย่างเงี้ยบ้านใครเป็นบ้างจิ้งจกมันชอบไปอยู่ตรงเนี้ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ย เดี๋ยวกูออกไปสัมภาษณ์แม่งเลย อืม ท่ามกลางหมู่ดอกไม้มากมาย ฉันได้ฝนกับลังกา ไม่มีรักจริงจัง เมื่อฉันได้พบเธอ ก็ได้เปลี่ยน ไป จากเคย ลมพัดแรงเท่าไร ยังไม่ฝันที่ลง แล้วก็ฝันไม่ผ่าน จะไหม ฝน อ้าวหายไปไหนวะ มาแป๊บเดียว มีแบตเตอรี่นิดหน่อย ยังมีฝนเทลงมา ฟ้านั้นเปื่อยผ่าน พัดจะไหล